สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวในสวนกันนะทุกคน วันนี้เราไปเยี่ยมบ้านนะทุกคน แล้วเราไปแอบถ่ายในบรรยากาศนะทุกคน สวนแล้วก็ มีพริก มี อันนี้แก้วมังกรนะทุกคน สวยมาก แต่ที่จริงอ่ะในสวนอ่ะยังมีอีกนะทุกคน ในสวนของหลังบ้านอันนี้มันอยู่สวนหน้าบ้าน ก็คือโอ้เป็นดกเนาะ โอ้เป็นเยอะอะอะไรเงี้ยเราก็เลยไปขอถ่ายนะทุกคน ไม่ติดปัญหาลิขสิทธิ์อะไรนะทุกคน เจ้าของอนุญาต <laughs> ขำมากเลย แล้วก็เออถ่ายไปเรื่อยๆ จะดูบรรยากาศนะทุกคน อันนี้จะเป็นในส่วนของ ข้างๆบ้านนะทุกคน ข้างหลังบ้าน ข้างๆบ้าน จะมีผักสวนครัวนะทุกคน มีมะนาว ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นขมๆมะระ อันนี้น่าจะเป็นมะระ แล้วก็เถาที่สูงๆเมื่อกี้น่าจะเป็นเอ่อ บวบนะทุกคน เป็นบวบหอม แต่ว่าเป็นพันธุ์ลูกยาวนะทุกคน พันธุ์ลูกใหญ่ ก็เขาให้ลูกสุกมา แล้วให้เราไปปลูก ให้เมล็ดเรามาไปปลูกด้วย แล้วก็ เอ่อ เราก็เดินถ่ายนะทุกคน เจ้าของบ้านไม่อยู่ <laughs> เจ้าของบ้านอยู่หน้าบ้านนะทุกคน เรามาแอบถ่ายก่อน แล้วเราก็เออถ่ายพวกเออมีต้นพริกมีอะไรเงี้ย ก็คือแบบบรรยากาศรอบๆก็มีอะไรเยอะนะทุกคน ตรงหน้าบ้านตรงนี้น่าจะเป็นพริกธรรมดาแล้วก็พริกหยวกนะทุกคน อืม เพิ่งเก็บไปนะทุกคน ที่สุกแล้วก็จะไม่มี อันนี้เป็น อ๋อ ชะอม อันนี้เป็นฝรั่งนะทุกคน เป็นฝรั่ง เอ่อไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะ แต่เป็นแบบไส้แดงนะทุกคนรู้สึก ก็แบบกรอบอร่อยมากเลยนะทุกคนเคยกินแล้ว ก็ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะ เราเห็นนะ อยู่ตรง ตรงช่วงนี้ประมาณต้นนึง แล้วก็อยู่มุมนู้นอะต้นนึง อันนี้เป็นดอกมันนะทุกคน ดอกก็สวยนะ แบบ แล้วก็ถ่ายมาแบบให้ได้บรรยากาศ นี่ก็คือ เจ้าของก็จะแบบ มาแล้วก็ไหนๆก็มาแล้ว ลานลานลานเดินผ่าน เจ้าของมาแล้วก็เอ่อจะขุดอันนี้ให้เรานะ บวบบวบที่งอกนะทุกคน แล้วก็ให้เมล็ดมาด้วย แล้วก็มาปลูก อ่า หลังบ้าน แล้วก็ไปปลูกในสวนนะทุกคน เดี๋ยวแบบต่อไปจะทำบรรยากาศรอบๆบ้านด้วยนะทุกคน ทำสวนรอบบ้าน แล้วก็เอ่อในสวนก็ยังไม่ได้ทิ้งนะทุกคน เพราะว่าลาดำช่วงนี้เราก็ตัดขายอยู่ อันนี้น้องน้องชายนะทุกคน แล้วขุดให้เรา เรามาเที่ยวบ้านก็ ขอผักติดไม้ติดมือมาเพียบเลยนะทุกคน อันนี้เป็นบวบหอมนะทุกคน เรามาลงเสียงแยกนะทุกคน ก่อนหน้านี้ก็คือตอนไปเราก็แบบพูดไร้สาระกันไป ไม่ได้แนะนำอะไร เราก็เออ มาแยกลงเสียงทีหลังเราก็ค่อยตัดใส่นะทุกคน แบบว่าไปแล้วก็เกรงใจเนาะได้ผักมาเป็นถุงๆเลย สองสามถุง ผักเพียบ ชอบ ก็คือดี ได้ผักมาเยอะ โอเคทุกคนเราน่าจะจบการลงเสียงเท่านี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดูต้นมะเขือ เดินดูต้นมะเขือแล้วก็ ขุดมะเขือก็ใส่ถุงกลับมานะอันนี้ก็คือแบบน้องสะใภ้เนาะ <laughs> ก็น้องอะน้องเราเออแล้วก็แบบ มาแนะนำสวนนะทุกคน แล้วก็บอกเออสวนอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เขายังไม่ได้ทำช่องนะทุกคน แต่ว่าเออ ต่อไปน่าจะแบบมีช่องมาแนะนำแหละ ว่าเออจะทำช่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ กำลังศึกษาเลยค่ะ ซื้ออุปกรณ์อยู่นะทุกคน แล้วก็เออได้มาหลายต้นแหละมะเขือเราก็ไปปลูก อืม โอเคทุกคน สวัสดีทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ อาจจะมีเสียงรถผ่านเป็นระยะ